สวัสดีครับหมายถึงว่ารายการไม่มีใช่แล้ววันนี้
ค่ะ อ๋อมีค่ะเดี๋ยวพี่ๆเขาตั้งตารอกันตอนค่ำคืนนี้ตอนอัพ
ยังทันอยู่นะฮะ
YouTube
ครับ
<laughs> ค่ะวันนี้มีมาฝากอะไรบ้างคะ
ก็เอาตัวนี้เลยดีไหมเอาตัวนี้เลยดีไหม
ได้เลยจ้ะ
เพราะว่าตลาดจะปิดนะฮะตัวที่ราคาลงมาลึกแล้วก็เพิ่งปลดแคชนะครับ เป็นหุ้นพื้นฐานดี
ค่ะ อืม
ธุรกิจดีมากๆนะครับผมคิดว่าราคาตรงนี้ซื้อไปเถอะความเสี่ยงน้อยมาก
ค่ะ อืม
ติดไม้ติดมือกลับบ้านเลย เอ ที พี สามศูนย์
เอ ที พี สามสิบค่ะ
ครับทำธุรกิจอะไรเอ่ยเออ
รถขนส่งใช่ไหมคะ
รถขนคนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เออซึ่งเขาเป็นเจ้าใหญ่นะครับ แล้วก็ระดมทุนเข้ามาในตลาดเนี่ย
<laughs> อืม
ก็เพื่อที่จะซื้อฝูงรถเพิ่มเติม
ค่ะ
นะฮะซึ่งถือว่าผลประกอบการในปีนี้ยังไม่ได้สะท้อนอะไรเท่าไหร่แต่ปีหน้าเนี่ยโตเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้โครงการใหม่ๆหลายโครงการในการขน
อืม
คนงานจากนิคมอุตสาหกรรมหลายที่ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ผมว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ราคาลงมาเยอะพอสมควรลงมาสัก
ค่ะ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงเนี้ย
อืม
bottom แล้วฟอร์มวันนี้ดีนะครับ
ค่ะ
เราติดไม้ติดมือก่อนกลับบ้านไปก็ดีเหมือนกัน แล้วดูแล้วเนี่ย ผมว่าราคาหุ้นควรจะกลับไปยืนแถวบาทสิบไม่ยากนะฮะตัวนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
เอ ที พี สามสิบ
เอ ที พี สามสิบ
ตลาดวันนี้อาจจะแกว่งไปแกว่งมาก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ผมคิดว่าตลาดมันยังยืนได้อยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เอาหุ้นไม่ต้องใหญ่มากกลับบ้าน แล้วก็
<laughs>
ระหว่างวันเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอะไรวันพฤหัส
พรุ่งนี้พฤหัสแล้วค่ะ
พรุ่งนี้พฤหัสเรายังเจอกันอยู่ครับ ยังมีหุ้นให้เทรด
อ๋อ
นะครับ
ได้เดี๋ยวติดตาม
ก็คิดว่า วันนี้เอาเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้มีจุดถอยไหมคะสำหรับ เอ ทีพี
จุดถอยนะครับเขาลงมาลึกสุดก็ตอนติดแคชลงมาต่ำสุดคือ แปดสิบสาม
ค่ะ
ตังค์แล้วก็เด้งมาวันนี้วันที่สองนะครับเก้าสิบหก
อือฮึ
ตังค์ตอนนี้เนี่ยจุดถอยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ราคาของเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ เก้าสิบห้า กันที่อยู่
อือฮึ
เราดูสัก เก้าสิบสอง เป็นจุดถอยแล้วกัน
ได้ค่ะ
แม้แต่หุ้นราคาต่ำๆนี้ไม่น่าถอย
ไม่น่าถอยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรให้ไปก่อน เก้าสิบสอง นะต้าน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ผ่านไปได้นี่วิ่งยาวครับ
<laughs> โอ้โหได้ค่ะสำหรับตัว
นะครับ
เอทีพี
ตัวนี้
สามสิบ
หนึ่งตัว
ค่ะพี่เด็กแหนขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ